ประนมหัตถ์นมัสการลูกขอประสานเนื้อเกล้า เอ ยประสานเนื้อเกล้าไหวพระไหวเจ้าเป็นมงคลชัยเอ ยมงคลชัยลูกขอไหว้พระพรหมองค์พระธมสร้างโลกให้ทุกข์คลายหายโศกมี แต่แจ่มใส ไหวส่วนเนื้ออาจคนไกลลาดสิ่งขอนไหวนารายสีกรเดอที่เป็นใหญ่ไหวฤาษีโค ดมลูกขอประนมไหวทั่วตาฤาษีตาวัวฤาษีตาไฟ พระฤาษีประเอียโครที่รุ่งโรจน์เรื่องเวทลูกขอไหวพระพิฆเนศระเรืองเดชแดนไกลไหวพระองค์จักรีขอบารมีปกเกล้าองค์ภูมิพลจอมเจ้า ที่เราเทิดไว้ไหวบิดรมารดาที่เมตตาตัวฉันไหว ครูหมอกควัน ที่สอนให้โปรดจงดลบันดาลให้เที่ยวชาญเชิงกลอนเอ่ย ลูกจดจำคำสอนขอพรคุ้มภัยเอ่ยขอพรคุ้มภัยไหวเจ้าภาพใจกว้างเจ้าของงานในวันนี้ท่านนั้นมีไมตรี พวกเราจริงใจท่านนั้นมีเมตตาหาเรามาทำขวัญลูกขอไหวทุกท่านทั่วทุกแดนไกลศิลปะของเราไม่อับเฉาเสื่อมสูญเนย ช่วยกันค้ำช่วยกันจุน เอ่ย อยู่คู่ไทย